พระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยได้นำพระที่สะสมมานะครับ ตามที่ได้ศึกษาและเรียนรู้และลงภาคสนาม ได้เก็บสะสมพระไว้นะครับ ได้นำไปส่งประกวดเพื่อตรวจเช็คพระของงานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ครับผ่านหลายองค์เลยนะครับ เกือบทั้งหมดละครับ ส่งไปจำนวนพอสมควรครับ เป็นสายภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ และหลวงพ่อทองนะครับ ซึ่งเคยไปกราบบูชาองค์หลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่นะครับ จึงเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพสักการะ และได้สะสมเหรียญของท่านมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มีโอกาสก็จึงได้ไปตรวจเช็คนะครับ ที่งานของสมาคมครับ นี่ครับ ไฮไลท์สำคัญคือกิ่งญาณวิทยาคมที่จัดสร้างในพ.ศ. 2535 ครับ แล้วก็นี่เป็นเหรียญรุ่น 2 นะครับ จัดสร้างในพ.ศ. 2514 นี่เป็นรุ่นเพชรน้ำเอกครับ เป็นเหรียญสำคัญของหลวงพ่อคูณนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็มีกริ่งทิ้งทวน พระกริ่งทั้งสองกริ่งนะครับ คือกริ่งญาณวิทยาคมและกริ่งทิ้งทวน และเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ไม่ติดรางวัลเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็เป็นที่พอใจด้วยเหตุว่าในแนวทางการสะสมนั้นนะครับ สามารถที่จะส่งประกวดได้ทุกงานได้มาตรฐานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องผ่านงานประกวดทุกองค์นะครับ แต่ก็ต้องตรวจเช็คบ้างนะครับ ด้วยเหตุว่าหากผ่านงานประกวดแล้วย่อมเป็นที่การันตีได้พอสมควรนะครับ นี่ครับกิ่งญาณวิทยาคมนะครับ จุดสังเกตนะครับ ต้องเป็นกริ่งที่มีการแต่งนะครับ แล้วแต่งฝีมือการแต่งนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนียนมากนะครับ เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ กริ่งญาณวิทยาคมนะครับ ลองไปตรวจค้นดูนะครับ มีโค้ดนะ แล้วก็พระศกนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด คมชัดมากนะครับ ในช่องพระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยเน้นมากนะครับ ในการส่งประกวดนั้นเป็นเพียงการตรวจเช็คพระนะครับ ก็ส่งได้หลายๆงานแล้วครับ เพราะว่าในแต่ละงานนั้น บางงานก็อาจจะผ่าน บางงานก็อาจจะไม่ผ่านนะครับ ก็อย่าไปกังวลอะไรมากนะครับ และก็ไม่จำเป็นจะต้องติดรางวัลนะครับ ด้วยเหตุว่า พระสวยหรือไม่สวยพระดีหรือไม่ดีนั้นอยู่ที่ความพอใจของ การซื้อขายนะครับแต่พระแท้หรือไม่แท้นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านะครับ ครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ ผ่านหลายองค์นะครับ แม้จะ ไม่ติดรางวัลเลยสักองค์สำหรับพระกริ่งและเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับก็ถือว่าขึ้นคอแบบสบายใจได้เลยนะครับสำหรับ กริ่งญาณวิทยาคมองค์นี้นะครับ มีโอกาสก็จะนำมาเสนอ เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะผ้าที่ผ่านงานประกวดนะครับว่ามีจุดดูตรงไหนบ้างนะครับ และจะได้นำเสนอพระเครื่องอื่นๆนะครับที่เป็นพระยอดนิยม มาร่วมกันศึกษานะครับแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมในช่องพระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยครับ